สวัสดีค่ะ พบกับ Belove กับการเปิดไพ่อีกครั้งนะคะ วันนี้ค่ะก็มาอธิษฐานหาพระนารายณ์ค่ะ ว่าจะมีข้อความหรือว่าจะส่งสารอะไรในการเตือนคุณหรือว่าแจ้งข่าวกับคุณบ้างนะคะ อันดับแรกต้องบอกกับพวกคุณก่อนว่าการเปิดไพ่ในทุกครั้งอะค่ะเป็น general reading อาจจะตรงกับหลายๆคนแล้วก็ตรงไม่ได้ตรงกับหลายๆคนนะคะ ก็ขอให้ฟังแล้วก็เก็บไปคิดเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้ แล้วก็ฟังกันเพลินๆได้นะคะ มาดูกันนะคะว่าพระนารายณ์ท่านประทานคำเตือนอะไรมาให้พวกคุณ ท่านถามพวกคุณว่าตอนนี้กำลังปวดหัวอยู่ใช่ไหม แล้วก็กำลังรู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับการที่ต้องแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นผู้คนในการทำงานหรือกับชีวิตประจำวันใช่ไหม คุณรู้ไหมคะว่ามันเหนื่อยเพราะอะไร มันเหนื่อยเพราะว่าคุณน่ะยังยึดถือตัวตนของคุณอยู่ค่ะ คุณยังมีความคิดว่าตัวเองเป็นใหญ่ตัวเองเด่น ไม่สามารถให้ใครอะมาเอาชนะคุณได้ คุณต้องเป็นผู้ชนะเสมอ อันนี้คือตัวตนที่ท่านนะคะ พระนารายณ์อะอยากให้คุณน่ะกำจัดออกไปจากความคิดของคุณจากใจของคุณนะคะ เพราะมันจุดที่ทำให้คุณเหนื่อย ถ้าคุณสามารถเอาตัวตนเขาเรียกอะไรนะ อัตตาใช่ไหม อีโก้ ความยึดมั่นถือมั่นในตัวเองออกไปได้อะ ต่อไปอะคุณจะรู้สึกว่าคุณจะได้เจอชีวิตที่มันมีค่ามากขึ้นค่ะ แล้วตอนนั้นน่ะคุณจะประสบความสำเร็จกับทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องส่วนตัว คุณจะรู้สึกถึงคำว่าคุณค่าของชีวิตอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นด้านการงานการเงินแล้วก็เรื่องความรักด้วยนะคะ ท่านเตือนคุณมาลักษณะนี้แล้วเนี่ยก็ขอให้คุณเก็บเอาไปเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ถ้าชอบการทำนายนี้ก็ช่วยกดหัวใจกดแชร์แล้วก็กดติดตาม และน้อมรับคำทำนายนี้ไปนะคะ วันนี้ Belove ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ